กว่าจะวาดเสร็จแต่ละ ใบนั้นก็ต้องใช้ความละเอียดที่ไม่ธรรมดานะคะไหนจะต้องตัดให้เป็น
We initially started in my house. I actually
ใบให้ได้รูปก่อน
curtained off with plastic.
แล้วค่อยนำมาแขวนนะคะ
When I set this up,
แล้ว
I guess I did it
ค่อยๆแปะให้เนียนสนิทเข้า กันแบบพอดิบพอดีค่ะ
thinking this can't be that difficult. It's only going to take three or four months.
นี่แหละค่ะ เป็นศิลปะการทำ ลูกโลกที่ถือว่า
But at the same time, I was
เป็นงานฝีมือและต้อง ใช้ความชำนาญอย่างละเอียดประณีต
wondering why there was only one other place. By that stage, we'd
ซึ่งกว่าจะทำได้แบบนี้ค่ะ ก็ต้องฝึกกันอยู่เป็นปีหรือว่าหลายปีทีเดียว
probably thrown away a hundred globes.
นี่เป็นงานของร้านที่ชื่อว่า Bellerby and Co Globe Makers นะคะที่อยู่ใน
Very important to me,
กรุงลอนดอนค่ะ
we do everything in-house. I don't,
ตอนนี้เท่าที่ทราบ เนี่ยเป็นหนึ่งใน
I don't want to get
ร้านที่เหลืออยู่สองแห่งในโลก
outside
เท่านั้น ที่ยังวาด
P R and marketing.
ลูกโลกด้วยมือขาย
I don't want to get um, external companies facilitating things.
โดยมีจุดเริ่มต้นของกิจการนะคะมาจากที่ พีเตอร์เบลเลอร์บีค่ะเจ้าของตอนนี้เนี่ย
As far as I'm, as much as I can,
เกิดอยากจะหาซื้อลูกโลกสวยๆเป็น
that we have,
ของขวัญให้คุณพ่อวัยแปดสิบ
we've, we've had commissions from interesting people.
ปี แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้นะคะก็เลย
An artist Soloby
ตัดสินใจทำเองซะ
commissioning four globes in his
เลยแต่ หลังจากทุ่มทุนไปกว่าล้าน
film Hugo. We
บาทค่ะเขาจึง
worked a lot with an artist called Yinka Shonibare, who is an um, installation artist.
เปลี่ยนใจใช้ความรู้ที่ ลงแรงศึกษาเนี่ยมาเปิดเป็นร้านอย่าง จริงจังเองซะเลยค่ะ
He incorporates globes in the world, making handmade globes. Ultimately, it came down
เจ้าของร้านค่ะบอกว่าใช้วิธีการแบบสมัย
to working out how to put house, even if we make the mistakes at times.
ใหม่นะคะก็คือ อ้างอิงจากแผนที่โลกแล้ว ก็คำนวณด้วยคอมพิวเตอร์
But I,
แต่ว่า แทนที่จะป ริ้นออกมาใช้งานค่ะ
I prefer it to grow organically and to be something that we all are part of.
เขาใช้การ วาดสีน้ำด้วย มือแทน ซึ่งแม้จะเป็นงานที่ใช้ความอดทนโอสูงมากทีเดียวแต่ผลที่ได้ก็ออกมาคุ้มค่าอย่างที่เห็นค่ะ เพราะว่าสวยงามมาก อีกทั้งร้านของเขาก็เป็นที่รู้จักในด้านนี้ไปทั่วโลกด้วยนะคะ โดยมีการนำลูกโลกเหล่านี้ไปใช้ประกอบใน ภาพยนตร์ด้วยค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นเรื่องฮิวโก้ที่คว้าไปถึง
The future for us essentially developing our product range, making a much wider collection.
ห้ารางวัลออ สการ์ โดยเฉพาะด้านโปรดักชันเมื่อปี
We have we have a good
สองพันสิบสอง รวมถึงงานด้านโปรดักชันของ บี บี ซี นะคะ ซึ่งลูกค้าที่สั่งทำลูกโลกเนี่ยยังสามารถขอแผนที่เฉพาะกิจ เช่นอยากจะให้ไฮไลท์ประเทศที่ชอบนะก็ทำได้ในสถานที่บางแห่งที่ตั้งใจอยากจะไป เยือนให้ได้
And I'd like that to be more extensive.
หรือว่าจะวาดรูปเพิ่มเติมอะไรลงไปที่นี่ก็ สามารถจัดให้ได้หมดค่ะ
We now have a, a mini desk globe, which is um, twenty-two centimeters in diameter, then above the fifty centimeters.
ตัวปีเตอร์เจ้าของร้านก็บอกว่า โอ้โห เห็นแบบนี้นี่ฝึกกันเป็นปีหลายปีก็เป็นงานที่ท้าทายมากนะคะคุณอภิยา
ค่ะ
เพราะว่าคือลูกโลกเนี่ยมันต้องทำด้วยบนฐานทรงกลมอยู่แล้ว แล้วก็ต้องวาดให้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยด้วยกว่าจะให้ออกมาเป๊ะตามข้อมูลตามภูมิศาสตร์จริงๆ
ค่ะนอกจากเรื่องของการเรียนดิฉันมีภาพจำกับหนังหลายๆเรื่องนะที่เขาจะต้องมีเนี่ยลูกโลกเนี่ยสวยๆแล้วก็บางทีมันอาจจะบอกเนาะบอกสถานที่บอกบางอย่างกับเราได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณเวนิกาค่ะคุณ